หมอรู้แล้วว่าเดี๋ยวต้องไปเซ็น
นี่ไงสวย เห็นนะ eye contact
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูน้องหิมะนะครับ สุนัขพันธุ์ซามอย ซามอยเนี่ยตอนเด็กๆจะเป็นตัวขาวน่ารักน่ารักใช่ไหมครับ แต่โตขึ้นเนี่ยถ้าเจ้าของเอาไม่อยู่นะครับ ควบคุมเขาไม่ได้ดีนะครับ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่ซามอยจะมีอาการไม่ยอมเจ้าของนะครับแล้วเริ่มงี่เง่านะครับบางครั้งนะครับอาจจะดุกับเจ้าของหรือควบคุมไม่อยู่ได้นะครับ เราไปติดตามดูน้องหิมะกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้เจ้าของนะครับ ควบคุมน้องหิมะได้ โดยที่เจ้าของนะครับ ไม่เคยเลี้ยงสุนัขมาก่อนครับ ครับ อันนี้เรายังไม่ได้เริ่มนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ เนี่ยดูไปหางชี้ลงคือคิดแล้วก็มีเสียงมีเห่าใช่ป่ะ ลองเดินก่อนรอบนึง ไปเลยครับคุณดิว ไต่เส้นไปครับคุณดิว เดินปกติเลยแต่ให้เดินตรงๆมา อ่า เดินแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น เมื่อกี้เห็นเหยียบเท้าไหม จงใจนะ ไม่มีคำว่าบังเอิญนะ ลองสังเกตง่ายๆแล้วดึงแล้วดึงใช่ ดึงให้อยู่ซ้ายมือไว้ครับหนึ่งนาที เราจะรอดูว่าเขาลด defense ไหม ถ้าเขาไว้ใจเขารู้สึกปลอดภัยเขาจะนั่งลง คือน้องหมาถ้าเขารู้สึกว่าเขาเห่าใส่หน้าเราได้นะแสดงว่าเขารู้สึกว่าเขามี power มากกว่าเรา
ใช่หมุนอีก
หมุนอีกหมุนทีละรอบใช่ ถ้าเขาหยุดหยุดเห่าเราก็หยุดหมุนเหมือนกันไปเลยเขาฝืนไปเลย เชื่อผม ฝึกแต่เด็กรอให้มันสามสิบสี่สิบโลมันนั่งแรงมันไม่ไหวแล้วครับ เห็นหูไหม
อืมหูลูก
หูลู่เห็นหางก็ได้ครับเห็นปะไม่เกินหลังเลยเห็นปะ
อืมโอเค
อ่า มันจะแต่ว่าหางอ่ะมันไม่เข้าก้นนะ คือหมาเข้าก้นเนี่ยคือกลัวปฏิเสธไม่ได้ว่ามันกลัวแต่เนี่ยเห็นปะ confidence มันไม่มี มันจะไม่เกินหลังมันเองผม เพราะว่าถ้าเขาคิดตกผลึกเองได้นะ
หมุนไปเลย
เราไม่ต้องมาย้อนทำอะไรอย่างนี้แล้ว เขาจะรู้เลยว่าถ้าส่งเสียงเนี่ยพ่อจะทำอะไร smart smart อ่านั่นแหละสวย เห็นป่ะนั่งแล้วตัวติดเบ้าขาโดนเบ้าคือการลด defense นี่ไงยอมแล้วเห็นป่ะ
อืม
อ่า
ไม่เห่าละ
ไม่เห่าแล้วใช่ไม่หรอกมันมีกระบวนการคิดหมาพวกเนี้ยมันจะเก่งตรงนี้ว่าถ้ามันทำแล้วมันโดนจนมันเริ่มย้ำอะครับ มันจะพยายามหลีกเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งเพื่อไม่ให้เรายุ่ง นึกออกไหมแต่ถ้าเขานั่งอยู่แล้วเขาโวยวายช่างเขา ในช่วงของหมาเด็กนะไม่ต้องเรียกเขาหรอกให้เขาใช้หัว ไอ้อย่างเงี้ยถ้ามุดไปซ้อมจริงๆครับเดี๋ยวน้องหมาเขาจะเดินใส่จูงเป็นเองเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเดินไม่ล้ำหน้าอยู่ซ้ายมือตอนนี้ระวังระวังเรื่องมัน power มันเยอะดีกว่าครับ อ่าดูหน้าดูหน้าดูตาเห็นไหม อ่าหูหูจะลู่อ่าแล้วหนึ่งนาทีนะมุดอยู่ที่บ้านเนี่ยดูหางก็ได้ถ้าหางหางต้องไม่เกินหลัง
อย่าให้เลยอย่าให้เลย อ่าตกละ
หูมันต้องลู่หูลู่คืออย่างงี้
ลูก
ไม่สามเหลี่ยมอย่างงี้
ค่ะ
สามเหลี่ยมคืออันนี้คือสามเหลี่ยม แล้วคราวนี้มันเป็นลูกหมาเราจะเป็นวิต่อวิเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถ้ามันยอมอ่ะเดี๋ยวมันปึ๊กขึ้นมาเอง แต่มันควรจะมันจะลู่ค้าง มันควรจะลู่ค้าง
หมุน
อย่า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 นั่ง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 แยกให้ออกนะ ถ้ามันนั่งหรือหมอบอย่าขยับเด็ดขาด ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีความหมายว่าอยู่กับเราอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ห้ามนั่งห้ามหมอบ เราจะอ่านไม่ออกเลยว่าตกลงอ่ะมันรู้สึกปลอดภัยไหมเวลาอยู่กับเรา คุณดิวดึงไว้เลย ถ้ามันไม่ถูกที่ก็ดึงเลยดึงเลยเชื่อผมนี่ไงเห็นไหมเออมันต้องอย่างนี้สิ
เออ
ให้มันเรียนรู้ เขายังเลลังเลอยู่ครับลังเลอยู่
ครับ statement ที่เป็นชื่อบริษัทแล้ว statement ที่อ่าบัญชี no แวต ของเราครับ
เรียบร้อย
ครับก็คือเอาทั้งบัญชี
สวย
แวต กับเอา
แต่ตำแหน่งไม่ได้
โนแวต เลย
เห็นไหมคะ
อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่าแม่ครับ ได้ครับแม่ก็ถ้าได้ถ้าน้องดาวเตรียมได้แล้วก็บอกรู้แล้วว่าเดี๋ยวเราต้องไปเช็คว่า
นี่ไงสวย เห็นนะ eye contact
อืม
สบาย กลับบ้านได้ไม่เหนื่อยแล้ว ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆนี้นะครับ เพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ ผมกับน้องไนท์ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ทุจ้าสวัสดีค่ะ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?